สวัสดีครับผมเอลำปางนะครับวันนี้จะพามาชมนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วพิมพ์ซุ้มเว้าเนื้อว่านจินดามณีนะครับสาเหตุที่เรียกว่าซุ้มเว้านะครับตรงเส้นซุ้มฝั่งนี้ครับจะเว้าเข้ามาทั้งสองฝั่งโดยฝั่งนี้นะครับจะเว้าเข้ามาเยอะทำให้มีเนื้อที่ตรงนี้ครับว่างเยอะกว่าฝั่งขวามือเราฝั่งขวามือเราจะเว้ามาแล้วมีพื้นที่นิดเดียวครับแต่ฝั่งซ้ายจะเว้าเข้ามาเยอะนี่เขาเลยเรียกว่าพิมพ์ซุ้มเว้านะครับนะขาซ้ายจะทับขาขวานะครับ นะครับ ถ้าองค์ที่กดติดชัดๆนะครับจะมีลักษณะเป็นสันเป็นเส้นสังกติครับเส้นจะนูนขึ้นมาแล้วก็วิ่งไปตรงกลางอกนะครับเศียรนะครับของพระกลมๆมนๆนะครับเหมือนวงรีเขาเรียกว่าเป็นเกศลักษณะเกศบัวตูมนะครับนูนขึ้นมานิดนึงแล้วก็จะเป็น เกศแหลมยาววิ่งคมๆขึ้นไปครับจะมีนะครับเป็นลักษณะเป็นว่านเป็นตอกนะครับนี่เห็นไหม ขาวๆตอกเสี้ยนไม้ ธรรมชาติมวลสารครับเห็นไหมครับเม็ดตอกไม้พวกนี้ต้องมีนะครับนะว่านพวกนี้ต้อง ต้องปึกปักเลยครับนะแก่ว่านดำแก่ว่านออกน้ำตาลนะครับนะพวกนี้พิมพ์นะครับนะจะเป็นลักษณะกดพิมพ์หน้าเดียวครับนะครับด้านหลังก็จะเป็นลักษณะอูมปั้นดินเป็นก้อนแล้วก็กดลงในแม่พิมพ์เห็นไหมครับเป็นขอบสองชั้นจะเป็นลักษณะเนื้อปลิ้นออกมาอย่างนี้ปลิ้นออกเป็นสันใหญ่ๆด้านข้างด้านหลังก็รอยกดรอยทับนะครับเห็นไหมครับเนื้อผงจินดามณีออกแก่ดำๆนะครับมีมวลสารเป็นผงน้ำตาลแก่ว่านๆหน่อยนะครับใครมีสวยๆนะครับก็ยินดีรับเช่านะครับหลายๆหมื่นถึงหลักแสน
ท่านไหนที่ฟังเนื้อหาหรือดูแล้วไม่ทันนะครับ สามารถดูรูปชี้ตำหนิเพิ่มเติมหลังท้ายคลิปนี้ได้เลยครับ เป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับ ท่านไหนที่มีพระเครื่องของเก่าของสะสมทั่วไปนะครับนะผมยินดีรับเช่ารับจำนำพระเครื่องของเก่าของสะสมทุกชนิดนะครับส่งมาขายตาม ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาทางร้านเรานะครับ อยู่ใกล้กับตลาดรังสิตนะครับ หรือค้นหาร้านดีสยามพระเครื่องจาก Google Map ได้เลย ร้านเราจะอยู่ก่อนถึงซอย ยี่สิบเอ็ด ด้านหน้าก็จะมีเขียนคำว่ารับเช่าพระตัวใหญ่ๆเลย สามารถเข้ามานั่งรอข้างในได้ ใครปล่อยเช่าพระหรืออยากเช่าพระสามารถมาที่ร้านได้เลยนะครับ